กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม SOMSRANG สตอรี่นะครับก็จะนำท่านผู้ชมนะครับผมมาชมการ ทำสีผนังเบานะครับ หลังจากที่เรากั้นนะครับผมแล้วก็ ปูผ้านะครับฉาบนะครับผมขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนในการทำสีกันนะครับผมสีที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสี ชนิดกึ่งเงานะครับผมสีน้ำอะคริลิกนะครับ ก็เปิดถังขึ้นมานะครับสีเขาก็จะตกตะกอนแบบนี้นะครับ เราก็ต้อง ทำการคนนะครับผมโดยการใช้สว่านนะครับ สว่านที่เราตีปูนฉาบผนังเบานี่แหละนะครับผม แล้วก็ล้างแล้วก็มาปั่นสีนะครับ บางคนก็อาจจะใช้ ไม้ในการคนนะครับ ก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ ทางที่ดีนะครับ เราปั่นเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับผม ก็จากประสบการณ์ที่ผ่านการทาสีมาเยอะนะครับ แล้วก็ได้ฟังจากช่างด้วยกันนะครับ ผมการทาสีส่วนใหญ่เนี่ย นะครับช่างส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเจอปัญหานะครับในการทำสีเนี่ยก็หลายอย่างเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกริ้วรอยนะครับในการทานะครับผมแล้วก็ทาสีไม่ขึ้นมั่งนะครับอุ้มสีได้ไม่ดีนะครับ พวกลูกกลิ้งปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะครับ ช่างส่วนใหญ่ก็รู้ดีนะครับ ผมก็มักจะเจอนะครับ ผมบริเวณขอบ ลูกกลิ้งนะครับที่ทานะครับไม่ทั่วหน้างานนะครับผม คนที่เคยทาส่วนใหญ่ก็จะรู้ดีนะครับ ดังนั้นนะครับการเลือกใช้ลูกกลิ้งนะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ไม่ควรมองข้ามลูกกลิ้งที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็น somic นะครับ ทู in วัน ตัวนี้นะครับผมก็จะมีหลายขนาดนะครับ ถ้าถัง เก้า ลิตรนะครับใช้เป็น เจ็ด นิ้วนะครับผมถ้าถัง สิบแปด ลิตรนะครับเราก็ใช้ เก้า นิ้ว สิบ นิ้วก็ได้นะครับผมทุกครั้งนะครับก่อนการผสมสีนะครับ เราก็เทน้ำลงไปนะครับ ประมาณ สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำการคนสีให้เข้ากันนะครับผม นะ ก็ลูกกลิ้งตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของมันนะครับผมก็ขนลูกกลิ้งนะครับ ไม่หลุดติดงานเมื่อเจอสีเหนียวๆพวกสีน้ำมันนะครับผมขนฟูอุ้มสีได้ดีนะครับ แล้วก็ปล่อยสีได้ดีนะครับ ขนแปรงแน่นนะครับ ไม่ฟีบเสียทรงนะครับ ทาลื่นไม่สะดุดนะครับ ลักษณะของลูกกลิ้งออกแบบเป็นทรงตัดขอบเฉียงนะครับไร้รอยต่อผ้านะครับ ทาง่ายทำให้สีไม่เลอะเทอะนะครับ แล้วก็ทาได้เรียบเนียนขึ้นนะครับ ล้างสีออกง่ายครับ คืนสภาพเร็วนะครับ และสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งนะครับผม เราจะสังเกตได้ว่าลูกกลิ้งนะครับ อุ้มสีได้ดีนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้อันนี้แค่รอบแรกนะครับ หลังจากที่เราทาไปนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ขอบ ขอบลูกกลิ้งนะครับ มันก็จะไม่เป็นริ้วนะครับ เวลาเราทาทับกันเนี่ย มันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ เนี่ยทาได้แบบเนียนๆเลยนะครับผม รอบแรกก็นะครับ เต็มนะครับผม เนี่ยสีทาได้เต็มพื้นที่นะครับผม เข้าไปทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ในส่วนที่เป็นนะครับ มุมผนังนะครับ มุมผนังห้องนะครับ หรือว่า ตามซอกเล็กๆนะครับ เราก็ใช้ลูกกลิ้งตัวเล็กนะครับผมในการเก็บนะครับ ลูกกลิ้งตัวเล็กขนาดสี่นิ้วนะครับ ในการเก็บนะครับผม ก็ทุกงานทาสีของเรานะครับ ก็เสร็จเร็วนะครับ ไม่ต้องซ้ำหลายรอบนะครับ ที่ ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็สองรอบนี้ก็อยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเราทารอบแรกก็เต็มนะครับ รอบสองก็ ทาแบบเนียบเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่างานค่อนข้างเนียบนะครับ สีสม่ำเสมอนะครับ คุ้มค่าแล้วก็ครอบคลุมได้หลายงานนะครับ ประหยัดเวลานะครับ ไปทำอย่างอื่นได้เยอะนะครับผม บางท่านอาจจะมองหานะครับลูกกลิ้งในการ ทาสีนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะผมซ่อมสร้างไลฟ์สตอรี่สวัสดีครับ